สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ไผ่ใช้ลำเผาข้าวหลามนะคะ ที่มีเนื้อไม้บางค่ะ วันนี้ทางสวนมาตัดแต่งต้นที่เขายุบตายนะคะ ตัดออกเขาจะยุบ เพราะว่าเป็นต้นที่เกิดก่อน แล้วเขาก็จะแทงหน่อแล้วก็มีกิ่งออกมา อันนี้สวยเลยนะคะ เป็นไผ่ที่มีผู้คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวนี้สังเกตว่าเขามีข้อปล้องนะคะ ที่สวยแล้วก็มีรูของลำไผ่ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็ตัดแต่งแล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดู ก็จะประมาณนี้ลำเล็กก็เห็นรู้ได้ชัดเจนค่ะสำหรับไผ่ข้าวหลามเปาะ ช่วงนี้สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไปปลูกสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะเนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มีพี่ๆจากหลายพื้นที่สอบถามต้นพันธุ์เข้ามา แล้วก็นำไปปลูกค่อนข้างเยอะค่ะ ตอนนี้ต้นพันธุ์ของทางสวนก็มีจำนวนเหลือไม่เยอะแล้วนะคะพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลย ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ